ก็วันนี้นะครับกล่าวสวัสดีมิตรรักแฟนรายการนะครับ วันนี้จะพามาดูการปลูกกล้วยนะครับ ปลูกกล้วยสองแบบนะครับ วันนี้เรามาดูแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ กล้วยสองต้นนี้นะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ <coughs> ปลูกพร้อมกัน กล้วยตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็พอดีเจ้าของกล้วยเขานะครับ ไปขอนะครับ ไปขอกล้วยเข้ามาสองหน่อนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าอ่าต้นนี้ก็คือปลูกแบบธรรมดานะครับ ปลูกแบบตั้งนะครับ เห็นไหมครับปลูกมาปุ๊บเขาก็เรียตัดนะครับ ตัด พอตัดปุ๊บมันก็แตกหน่อขึ้นมานะครับ แล้วก็หน่อด้านเล็ก หน่อเล็กก็จะงอกขึ้นมาใหม่อีกสองหน่อนะครับสองหน่อนะครับ ดูขนาดต้นนะครับ นี่ขนาดเจ้าของเขารดน้ำทุกวันนะครับ นี่รดน้ำทุกวันอ่าเรามาดูต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองคือต้นเนี้ย ต้นนี้เนี่ยเขาจะตัดหน่อนะครับ เขาจะตัดเหมือนกันเลยนะครับ แต่เขาจะคว่ำหัวลงนะครับ เอารากขึ้นนะครับ พอเอารากขึ้นปุ๊บเนี่ย ต้นเนี้ยคือต้นที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ หน่อที่เกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นหน่อที่สองนะครับ อันนี้ก็กำลังจะเกิดหน่อที่สามนะครับ ข้อดีข้อเสียมันก็แตกต่างกันนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้ากล้วยปลูกหงายนะครับ ต้นมันก็จะใหญ่กว่านะครับเห็นไหมครับ นี่คือปลูกแบบตั้ง นี่คือการปลูกแบบเอารากขึ้นนะครับก็วันนี้ก็ฝากนะครับ มีรักแฟนรายการก็ลองเลือกและตัดสินใจดูนะครับ ว่าจะปลูกกล้วยแบบไหนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ